สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ในหลุมใครก็ได้ช่วยด้วย
น้องก้าว น้องก้าวเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะคะ วันนี้น้องก้าวเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะคะแม่ น้องก้าวเป็นเด็กเลี้ยงวัว อยู่กลางทุ่งนะคะ วันนี้ สนุกไหมน้องก้าวมาถามก่อนสนุกไหมเลี้ยงวัวสนุกไหมลูก สนุกไหม
สนุกครับ
เลี้ยงวัวสนุกไหมครับ เลี้ยงวัวสนุกไหม
น้องก้าวหาย น้องก้าวหายหลุม
น้องก้าวหายตัว
น้องก้าวหายตัว มีแต่หัว ไปกูช่วยกูด้วย เออ มัม
ลงไปอยู่ในหลุมหลักช้างนะคะ หลุมหลักช้างดูนะคะ น้องก้าวมานั่งเล่นอยู่ในนั้นเฉยเลยนะคะ หลุมตัวนี้ขุดไว้ให้กับน้องบุญชูนะคะ จะเอาต้นไม้มาใส่ไว้ให้กับน้องบุญชูนะคะ ลึกมาก ขนาดคอน้องก้าว น้องก้าวลงไปก็ขนาดคอแล้วนะคะนะ ขนาดคอแล้วนะคะ น้องก้าวก็มานั่งเลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งทั้งวันนะคะ วันนี้ อยู่กลางทุ่งทั้งวันเลย ไหนน้องอยู่ไหนลูก ไปพาน้องมาหาแม่ๆ เร็วๆ แม่ๆ อยากเห็นน้องแล้วนี่ เร็วๆ ไหนน้องกุมภาอยู่ไหนนี่ น้องกุมภาอยู่ไหน
น้องกุมภานั่นไง น้องกุมภา
นอนเหรอ
ไม่ใช่
น้องอยู่ไหน น้องกุมภาอยู่ไหนนี่
ไหนน้อง ไหนน้องมาสาหนู อ้าว มูซา
นู่นนอนอยู่นู่น
นั่นไงน้องมูซา น้องมูซาหนู
น้องกุมภา
น้องกุมภา
ให้ชื่อบัวขาวดีกว่ามั้ง
<laughs> แม่ก็ถ่ายรูปหนูหวา
วันนี้น้องก้าวก็ถือรถมาเล่นด้วยที่ทุ่งนาด้วยนะคะ มีแมคโครด้วยนะคะนี่ แมคโครนี่ได้มาจากไหนเนาะ แมคโครนี่นี่
ก็ไปวันเด็กไง
อ๋อ ไปวันเด็กใช่ไหม
ใช่ วันเด็กมีของเล่นแต่มันไม่มีเว่ด้วย มันไม่มีเว่นะ
มีด ไม่ใช่เวท
มีด แต่ไม่ใช่เวท
มีด มีด มีด
แต่แม่คุณหมอหายแล้วแม่คุณหมอ
อยู่กลางทุ่งก็จะม
แม่ ถ่ายคลิปี
นู่นนะคะ
ถ่ายคลิปหมอ
สมหวังอยู่นู่นนะคะสมหวัง สมหวังอยู่ใกล้ๆกันนี่นะคะสมหวัง พี่สมหวังก็จะอยู่นู่นนะคะโยกไปโยกมานะคะพี่สมหวัง วัวก็ไม่มีหญ้ากินนะคะจะผอม ผอมมากเลยนะคะนี่ นี่ผอมมาเพื่อนกันเลยนะคะนี่ ดูท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะแม่ดูท้องฟ้านะคะสวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ คนมาเลี้ยงวัวมาเล่นแมคโครนะคะนี่ มาเลี้ยงวัวมาเล่นแมคโครนะคะ น้องก้าวไม่ได้นั่งเล่นนะคะนี่น้องก้าวนี่ลงหลุมนะคะนี่ลงหลุมนะหลุมนี้จะขุดเป็นหลักของน้องบุญชูนะคะจะเอาน้องบุญชูมากลางวันจะมามัดนี่นะคะนี่ ลึกมากๆเลยนะคะดูน้องก้าวนะคะนี่ น้องก้าวสวัสดีครับน้องก้าวสวัสดีครับก่อนลูก
ใช่ในหลุมตายอยู่ใน
ส วัสดีครับก่อนลูกส
สวัสดีครับ
วัสดีครับก้มหัวด้วย
สวัสดีครับติดอยู่ในหลุมเนี่ยสวัสดีครับได้ไง
<laughs> มือติดอยู่ในหลุมหลุมนี่เท่าอกของน้องก้าวแล้วลึกมากๆเลยนะคะกะว่าต้องเอาน้องบุญชูอยู่ให้ได้นะคะหลุมนี้นะคะ ต้องเอาน้องบุญชูอยู่นะคะไม้ก็ต้องใหญ่ด้วยนะคะ ขุดที่มัดน้องบุญชูนะคะนี่ก็ขุดหลุมไว้ตรงนี้นะคะนี่ อันนี้ก็มีเพื่อนๆน้องๆวัวเยอะแยะเลยนะคะ น้องก้าวก็มานั่งเลี้ยงวัวทั้งวันนะคะวันนี้นั่งเลี้ยงวัวทั้งวันเลย นู่นเจ้าตัวเล็กนอนอยู่นู่นนะคะเจ้าตัวเล็กนอนอยู่นู่นนู่นเจ้าตัวเล็กนอนอยู่นู่นนะคะ หญ้าก็ไม่มีจะกินนะคะแห้งมากๆเลยนะคะนี่ พี่สมหวังก็อยู่นู่นนะคะ
แม่ถ่ายคลิปหนู
พี่สมหวังอยู่นู่นนะคะ น้องก้าวก็เล่นรถแมคโครนะคะตอนนี้ สนุกใหญ่เลย
ดู
เจ้าของยืนอยู่ในหลุมในหลุมนั้นมีอะไรหล่นอยู่ไหมลูกไม่ใช่มีงูด้วยเหรอ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เห็นแต่รถแมคโครนะไม่เห็นคนเลยนะคะตอนนี้
ก็นี่ไงคนอยู่นี่
ไปลงอยู่หลุมของบุญชูเฉยเลย
แม่เราไปโคไปแล้ว
กลางวันก็จะเอาน้องบุญชูออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ
เออลูกไม่โคล้ม
แล้วก็ได้ขุดหลุมทำจะเอาเสามาลงนะคะต้องเอาเสามาลง
ที่แล้วไม่โคล้ม
เอาขึ้นได้ด้วยนี่
เออ
นึกว่าจะขึ้นไม่ได้นะนี่ เจ้าตัวน้อยก็นั่งอยู่นู่นนะคะ อยู่กลางทุ่ง ภารกิจของแม่ควานก็จากช้างก็มาเลี้ยงวัวนะคะ จากช้างก็จะมาเลี้ยงวัววัวลงน้ำปล่อยวัววัวกินปล่อยวัววันนี้วัวปล่อย
ไม่ก็ถ่ายคลิปหัว
ทั้งวันนะคะวันนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นก็ จะกลับนะคะ
ถ่ายคลิปหนู
โอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะคะนี่บรรยากาศสวยมากเลยเห็นก้อนเมฆเป็นก้อนๆเลยนะคะ ก้อนเมฆเป็นก้อนๆสวยมากๆเลยนะคะนี่ หาดูยากจริงๆนะคะก้อนเมฆสวยมากๆเลยนะคะนี่ดูนะคะ ก้อนเมฆสวยมากๆเลย บรรยากาศกลางทุ่งนะคะ ลมเย็นสบาย ส่วนคุณแม่ก็ได้พักผ่อนไปงีบหนึ่งแล้วนะคะน้องก้าวยังไม่นอนเลยนะน้องก้าวมัวแต่เล่นอย่างเดียวเลยนะนี่ เอารถอะไรแต่รถอะไรออกมาเล่นนะคะนี่ ดูเอารถมาเล่นนะคะ ทั้งแมคโครทั้งรถเก๋งรถจิ๊บโอ้
ก็นี่ไงลูกเก่ง นี่รถสิบล้อนี่เรามาเนี่ย
เยอะแยะเลย
นี่รถสิบล้อ เอ็น แน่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  แน่อ้าว อ้าวติดหลุม อ้าวติดหลุม อ้าวรถสิบล้อเต็มหลุมไอ้แม่รถสิบล้อเต็มหลุม
ลมก็เย็นสบายด้วยนะคะลมเย็นสบายมากๆลมนี้หลักตรงนี้จะอยู่ถึงเช้าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะไม่มีแดดเลยนะคะ อยู่สบายเลยนะคะเล่นสบาย
อะไร
ห้ามดินตกใส่หลุม
ตืดตืดเป็น
เด็กๆก็กินหญ้าไป
บึ้น
แองกัสไปไหนแองกัสไม่เห็นเลยเฮ้ยแองกัสอยู่นู่นแน่นอนเลยแองกัสน่ะ แองกัสนี่ชอบออกจากฝูงนะคะ
ก็นั่นไงเองไหนเองกันอ่ะ
ชอบหนีเที่ยวคนเดียวเลยแองกัสนี่ แองกัสชอบไปหากินคนเดียวนะคะ
ไหนเองกัส
แองกัสไม่เห็นแองกัสไม่มา
เองกัสไปไหน
ไม่รู้
ไปนู่น
เจ้าตัวน้อยก็นอนอยู่นู่นนะคะเจ้าตัวน้อยนอนอยู่นู่นนะคะ เจ้าบัวขาว
เอ้ย อะไรเนี่ยตกหลุม
พี่สมหวังนะ สมหวังยืนชิวๆอยู่นู่นนะคะพี่สมหวัง
รอลูกเนี่ย
พี่สมหวังอยู่กลางทุ่งสบายนะคะ
เดี๋ยว
เห็นเพื่อนๆบัวเยอะแยะเลยนะคะ โฮจินายดัง อ่ะ
แล้วก็ข้าวแล้วก็ แล้วก็ เฮ้ย
ก้อนเมฆทางนี้ไม่สวยนะก้อนเมฆทางนี้สวยมากเลยนะให้แม่ดูนะคะ ก้อนเมฆสวยมากๆเลยนะคะนี่ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะหาดูยากจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ทำวิวได้สวยมากๆเลยนะคะ ดูภาพได้สวยจริงๆนะคะนี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาลูกอ่ะบอกก่อน
อย่าลืมติดตามกดติดตามกดติดตามให้พี่บัวทองด้วยนะครับกดกระดิ่งกดแชร์ กดติดตาม
กดติดตาม
กดติดตามตรงนี้
กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีคร
กดติดตามด้วยนะคัรับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมดูแก้